เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
นายกรัฐมนตรีถกครม.จับตาแก้ปัญหาราคาสินค้าพุ่งด้านรัฐมนตรีประชาธิปัตย์ร่วมประชุมผ่านคอนเฟอเรนซ์จากบ้านพักเหตุเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงต้องกักตัวจากโควิด สิบเก้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมครม.ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยมีรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีร่วมประชุมจากกระทรวงต่างๆยกเว้นนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่วิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากบ้านพักเนื่องจากอยู่ระหว่างการกักตัวภายหลังเป็นกลุ่มเสี่ยงสัมผัสใกล้ชิดนายเดชอิศขาวทองสสสงขลาและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งนี้รัฐมนตรีในส่วนประชาธิปัตย์ที่ใกล้ชิดนายเดชอิศที่ติดโควิดนั้นก็คือนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ลาประชุมครม.และกักตัวที่บ้านพัก ขณะที่ก่อนการประชุมในวันนี้พลอากาศเอกสมชัยพลพงศ์ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดนวลนรดิศพร้อมว่าที่ร้อยโทขจรศักดิ์เจริญฤทธิ์วัฒนาผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนวลนรดิศนำคณะผู้บริหารครูและนักเรียนที่ได้ทำความดีมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมรวมถึงมีความสามารถในด้านต่างๆทางด้านวิชาการศิลปวัฒนธรรมและดนตรีทักษะฝีมืออาชีพกีฬาและนันทนาการเข้าพบกับพลเอกประยุทธ์เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติและเนื่องในโอกาสโรงเรียนวัดนวลนรดิศครบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปีซึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ได้พบกับทุกคนอีกครั้งซึ่งโรงเรียนวัดนวลนรดิศเป็นโรงเรียนที่นายกรัฐมนตรีเคยเรียนหนังสือเป็นรุ่นที่ เจ็ดสิบเจ็ด โดยในนามของนายกรัฐมนตรีและรุ่นพี่คนหนึ่งก็ขอแสดงความยินดีจากใจจริงในศักยภาพของทุกคนในด้านต่างๆซึ่งมีความสามารถที่หลากหลายน่าชื่นชมทางนี้เกียรติยศที่ได้มาขอให้รักษาไว้เพราะไม่ได้มาโดยง่ายแต่ต้องใช้ความตั้งใจและความพยายามในการฝึกฝนปฏิบัติอย่างมากจึงได้สิ่งเหล่านี้พร้อมขอให้ทุกคนพัฒนาต่อยอดในสิ่งที่ทำอยู่ให้ดียิ่งขึ้นโดยนายกรัฐมนตรีย้ำขอให้ทุกคนรักษาความดีและเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ดีของประเทศเพื่อสำเร็จการศึกษาออกมาเป็นกำลังสำคัญในการช่วยพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไปโดยโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีก็กล่าวอวยพรเนื่องในโอกาสวันปีใหม่วันเด็กแห่งชาติและวันครูด้วย พลเอกประวิตรไม่สบายใจลูกพรรคแสดงความเห็นส่วนตัวทำพรรคเสียชื่อเสียงสั่งเอปรินาลบโพสต์ในทันที ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแสดงความรู้สึกไม่สบายใจกับคนใกล้ชิดในพรรคหลังลูกพรรคแสดงความคิดเห็นส่วนตัวด้วยการโพสต์ข้อความลงสื่อโซเชียลมีเดียโจมตีพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองในลักษณะที่ไม่เหมาะสมซึ่งแม้จะเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวแต่ในฐานะหัวหน้าพรรคก็ต้องตักเตือนและสั่งลบโพสต์ในทันทีทางนี้ยืนยันในฐานะหัวหน้าพรรคการเมืองด้วยกันก็พร้อมจะแสดงความยินดีกับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคที่ได้รับชัยชนะทั้งเขตหนึ่งชุมพรและเขตหกสงขลา ปิดท้ายกันที่สามพรรคใจตรงกันพรรคกล้าก้าวไกลและพลังประชารัฐลุยหาเสียงตลาด Market Today ซอยวิภาวดี หกสิบสี่ เดินเลี่ยงเพื่อไม่ให้มีการเผชิญหน้า บรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่จตุจักรกรุงเทพมหานครเป็นไปด้วยความคึกคักค่ะวันนี้มีสามพรรคการเมืองลงพื้นที่หาเสียงตลาด Market Today ซอยวิภาวดี หกสิบสี่ อย่างพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมายซึ่งพรรคที่เดินทางมาถึงพรรคแรกก็คือพรรคกล้านำโดยนายกรจติกาวนิชหัวหน้าพรรคกล้าที่มาช่วยนายอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีผู้สมัครของพรรคหาเสียงตามมาด้วยพรรคพลังประชารัฐนำโดยนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรี ดี อี เอส ในฐานะผู้อำนวยการเลือกตั้งซ่อมหลักสี่จตุจักรพรรคพลังประชารัฐที่มาช่วยนางสรลัตน์เจนจาคาผู้สมัครหาเสียงและพรรคก้าวไกลที่นำโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคที่มาช่วยนายกรุณพลเทียนสุวรรณผู้สมัครของพรรคหาเสียงทั้งนี้แม้การลงพื้นที่เดียวกันแต่แกนนำทั้งสามและผู้สมัครสามพรรคพยายามที่จะเดินเลี่ยงเพื่อไม่ให้เผชิญหน้ากันโดยเฉพาะพรรคกล้ากับพลังประชารัฐที่มีคดีความยื่นฟ้องร้องกันอยู่แต่พรรคก้าวไกลกับพรรคกล้าได้เดินมาพบปะกันโดยนายพิธาและนายกรุณพลทักทายกับนายอรรถวิชช์และก็แยกย้ายกันหาเสียงภายในตลาดขณะเดียวกันประชาชนในพื้นที่วันนี้ตอบรับกับทุกพรรคการเมืองที่มาหาเสียงและต่างตื่นตัวกับการเลือกตั้งเพราะหลายคนยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกผู้สมัครจากพรรคใด โดยบางส่วนก็ระบุว่าถือเป็นโอกาสดีที่วันนี้ได้พบปะผู้สมัครหลายคนจะได้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจเลือกผู้แทนในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ จบการเสนอข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.